เชื่ออะไรวะเนี่ยเลี้ยวเข้าสัตว์เจ้า
ถ่ายแล้วล่ะ
เออได้แล้ว
โอ้โห ตายใครจะรู้ เฮ้ย
โอ้แต่ร้านนี้แม่งเดินทางไกลอยู่นะ
ทำไม
ยี่สิบโลอ่ะ
ทำอะไรยี่สิบโลเลยเหรอ
เออต้องขับมายี่สิบโลอ่ะ
ทำไม
แม่งอาหารตามสั่งตามมาไกลมาก
ขมับแม่ง
เขาบอกให้พากไม่อ่านเลย
อ๋อไม่ทำไมประตูเปิดไม่ได้วะ
ให้พากให้พาก
อ๋อไปภาคเลย
โอ้ย
นี่มันเป็นไง
เนี่ย
เจ้าของร้านยังไม่มาอีกเหรอที่ผู้หญิงเนี่ยนะที่เป็นครูอะ
ยังไม่สี่โมงครึ่งเลย
ฮะ
เราเลิกงานสี่โมงครึ่ง
ครูราชการเลิกก่อนได้ เฮ้ยไม่ต้องอัดเลยนะ นี่หนู มาแนะนำมาแนะนำน้องพี่หน่อยดิร้านนี้อะไรเด็ด
ใบกะเพราพริก
ฮะ
เด็ดเนี่ย
ลูกนี้ก็เอาเหรอ
ปะถ่ายให้ดูตอนทำแค่อย่างเดียวพอเดี๋ยวเรารอดูตอนมันเสร็จครับ
เชฟนี่
เชฟ
เชฟ
ทำไมต้องออกเสียงสั้นอะเชฟ เชฟ
ทำไมต้องออกเสียงไง
เชฟ
ไหนขออีกทีดิ
เชฟ
ไม่ใช่ เชฟ
เชฟ
พูดใหม่ดิ
เชฟ
ไม่ใช่ ปกปกติที่พี่เขาจะเปิดหน้าร้านเขาจะเปิดขายใน
เดลิเวอรี่
ใน Grab อย่างเดียว มาแล้วแก้วตาครับนี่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 อะไรนะเบคอนหมูกรอบขี้เมาเนื้อโคขุนนี่นี่โอ้โหนี่เจ้าของร้านมาเสิร์ฟเองเลยครับโอ้โหมันเนื้อครับ ไม่ต้องถามนะอร่อยไหมอร่อย
มาลองมาลอง
มาลองดูไม่อยากจะบอก มาลองดูเอง
ไอติมนั่ง
ยังไงคิดให้ถูกด้วยนะเพราะว่าพนันกันอยู่
ไอ้กดดันนี่เหรอ
เมื่อกี้อ่ามี
ข้าวผัดมันเนื้อ
มันเนื้อเจ็ดสิบครับ
อ่า
แล้วก็กะเพราเนื้อห้าสิบห้ามีไข่ข้นหนึ่งฟองสิบบาทครับ
ตายแล้วพลาดแล้ว
แล้วก็ของพี่อ่าเป็น
เบเบคอนขี้เมา
ขี้เมา
บวกหมูกรอบ
อ่าคิดราคาหมูกรอบหกสิบบาทครับ แล้วก็มีน้ำ
น้ำหนึ่งขวดน้ำเปล่า
น้ำเปล่าหนึ่งขวดสิบบาทครับ สองร้อยห้าบาท
เฮ้ เฮียเท่าไหร่วันนี้เฮียทานสองร้อยสิบ
สองร้อยยี่สิบ
อ้าวผมใกล้กว่า
ฮะ
ผมใกล้กว่าดิผมร้อยเก้าสิบสองร้อยห้าบาทสิบห้าบาท
อ่ะ อ่ะได้ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เท่ากันด้วยว่ะ
เออ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคนจะวุ้ยมารีวิวมาเลยเนี้ยขอว่ากินฟรีแบบเราไม่มีเราจ่ายหมด
เฮ้ย ไม่ไม่มีนโยบายกินฟรีครับจ่ายทุกร้านนี่นี่คนคนจ่าย
ใช่ มีนโยบายครึ่งละครึ่งหนึ่งคนละครึ่งไหมพี่เดี๋ยว และหน้าร้านติดไว้ที่ป้ายเติมข้าวฟรีไม่อั้น
ใช่
เดี๋ยวนี้ยังมีเหรอ
มีครับบางทีแล้วลูกค้าบอกว่าทานโดนทานข้าวเยอะชอบทานข้าวเงี้ย
อืม
ก็มีให้เติม
โอ
มีลูกค้าขอ
้
โคตรป่า
เมื่อกี้บอกว่าร้านเขาเติมเห็นป้ายมาเลยนึกว่าสมัยโควิดมาร้านนี้ไม่อิ่มขอข้าวเพิ่มได้นะได้แต่ข้าวนะถ้าอยากได้กลับเพิ่มนี่เสียตังค์ด้วยนะ
ใช่
ถ้าบอกว่ามาจาก Jaiyen family เดี๋ยวแถมน้ำปลาให้ด้วย
หมับแม่ง เฮ้ย ใจถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไปไปไป